เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา นางจินตนา จันทร์บำรุง อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตหญิงไทย บันไดขั้นแรกสู่ความสำเร็จอาชีพผู้ดูแล caregiver ในบริบทของภูมิภาคยุโรป โดยมีนายโสภณ แก้วล้อมทรัพย์ ผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวรัตนาภา จังหวัดขอนแก่น กล่าวต้อนรับและกล่าวรายงาน ทั้งนี้ นางสาวฉัฐพร งามเกลี้ยง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ วิทยากรภาครัฐ ภาคเอกชน พร้อมกลุ่มเป้าหมายจำนวน 40 คน ประกอบด้วย ผู้ที่อยู่ระหว่างการฝึกอบรมทักษะอาชีพหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุ ผู้สำเร็จหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุและบุคคลทั่วไป ได้ให้ความสนใจเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8-9 สิงหาคม ณ อวนีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ และผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนางสาวจันยาแซ่เจียง ประธานเครือข่ายหญิงไทยในยุโรป และนางทวีพร บรันต์ เลขานุการเครือข่ายหญิงไทยในยุโรป รวมถึงผู้มีประสบการณ์ด้านอาชีพดูแล หรือ caregiver ร่วมเป็นวิทยากรบรรยาย ได้แก่ความรู้เบื้องต้นสำหรับการเดินทางและการประกอบอาชีพในยุโรป การเสริมสร้างสุขภาพจิตสำหรับการปฏิบัติงานผู้ดูแล รวมถึงการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์เป็นผู้ดูแลเป็นต้น สำหรับการจัดการประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้รอบตัว ทักษะชีวิต และพลังบวกสู่ความสำเร็จในอาชีพ caregiver ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
นะคะเราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะในเรื่องของอาชีพ caregiver ซึ่งเป็นอาชีพที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวรัตนาภาขอนแก่นเนี่ยเรามีการฝึกอบรมอยู่แล้วนะเราเปิดอบรมมาแล้ว 5 รุ่นนะคะ เพราะนั้นเนี่ยคนที่ผ่านการอบรมของเราเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีงานทำนะคะเรียกว่า 100% นะคะวันนี้นะคะก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะอาชีพ caregiver ซึ่งเป็นอาชีพที่ขณะนี้แนวโน้มของสังคมโลกนะคะเป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยก็มีความต้องการในอาชีพของการดูแลผู้สูงอายุหรือ caregiver ในอย่างยิ่งนะคะแล้วเราก็ได้มีประสานกับเครือข่ายหญิงไทยในยุโรปนะคะโดยเฉพาะที่เยอรมันเนี่ยนะคะก็มีความต้องการในอาชีพนี้เราคิดว่าเลยอยากจะให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะว่าถ้าเราไปเปิดตลาดนะคะหรืออาชีพของ caregiver เนี่ยในต่างประเทศในยุโรปเนี่ย คนไทยนะคะหรือผู้หญิงไทยคนที่จบอบรมไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ในการไม่ว่าจะเรื่องของการเรียนภาษาหรือการเรียนรู้วัฒนธรรมกฎหมายต่างๆ อันนี้เป็นช่องทางหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นการให้ข้อมูลความรู้นะคะ ในเรื่องของการจะไปประกอบอาชีพ caregiver ในต่างประเทศค่ะ
ก่อนนะคะพี่มาจากประเทศเยอรมนีเมืองฮัมบวร์กพี่ก็ผ่านชีวิตในการดำเนิน ในชีวิตในประเทศเยอรมนีมาพอสมควร 20 กว่าปีนะคะวันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาให้ประสบการณ์ตรงกับน้องๆถึงการเป็น caregiver และภาษาเยอรมันก็เรียกว่า Pflege นะทีนี้ในการที่เราจะไปอยู่ที่ต่างประเทศนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนว่า เราจะไปทำอะไรแล้วก็เราต้องมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือในการดำเนินชีวิตเพื่อทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบความสำเร็จการที่ประสบความสำเร็จนั้นแน่นอนเราจะต้องมีการ เรียนรู้อย่างที่ตอนนี้เปิดการเรียนรู้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ ทุกๆคนเนี่ยในที่นี้ก็ต้องมีการผ่านชีวิตที่เริ่มต้นก่อนที่เราจะไปเป็นผู้ที่ ช่วยเหลือหรือ caregiver นะนอกจากนั้นแล้วการที่ไม่ใช่การทำงานอย่างเดียวแต่การที่ไปอยู่ต่างประเทศนั้นจะต้องนึกถึงการทำงานที่มาจากหัวใจของเรา และก็การที่เราจะต้องไปเจอวัฒนธรรมอากาศอะไรต่างๆที่มันไม่ใช่เมืองไทยฉะนั้นก็จะมา มีประสบการณ์ในชีวิตที่จะมาบอกน้องๆเพื่อที่ว่าเขาจะได้ดำเนินการชีวิตเนี่ย ไปในทางที่อย่างน้อยก็มีการอบอุ่นในใจว่าได้ฟังนะคะจากพี่ที่มาให้ประสบการณ์วิทยากรวันนี้นอกจากนั้นแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการอยู่ในครอบครัวด้านครอบครัวนะคะแล้วก็การมีเพื่อนซึ่งสำคัญมาก อันนี้หลายอย่างเลยจะประกอบกันการที่เราจะไปอยู่ที่นั่นมันไม่ใช่แค่ทำงานอย่างเดียวหรือไปหาเงินอย่างเดียวแต่เราจะต้องมีอยู่ในสังคมอันใหม่สังคมที่มีวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปรวมทั้งกฎหมายหลายสิ่งหลายอย่างที่นั่นนะคะก็ ขอบคุณมากค่ะ